สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเหรียญเล็ก เหรียญเล็กล้วนๆครับ เปิดทำการขายครับ ขายอยู่ 5 เหรียญ ด้านล่าง 5 เหรียญ แล้วก็ไปเก็บไว้อีกกล่องหนึ่งก็ประมาณสัก 5 เหรียญ วันนี้รับเข้าใหม่ 1 เหรียญ เป็นทองแดง เป็นทองแดงนะครับ ภาพชัดไหมเอ่ย นี่ผิวยังติดลุ้งอยู่ สภาพสวยนะครับ เป็นทองแดง สวยเลย สนใจนะครับ อยากมีพระสยามเทวาธิราช วัดป่ามาไฟ พระสยามที่ถูกกฎหมายนะครับ ขออนุญาตการจัดสร้าง ถูกต้อง พระดีพิธีใหญ่ครับ เกจิดังๆยุคนั้นมาร่วมกันปลุกเสก สภาพสวยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ พิมพ์เล็ก เป็นเนื้อทองแดงพิมพ์เล็กครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ทาง Facebook ชลศิลป์สวนขำ หรือว่า ผ่านทางมือถือก็ได้นะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์เนี่ย 0813851696 โทรมาสอบถามได้ครับ อย่างนี้ก็จะเป็นกระไหลเงิน อย่างองค์นี้ก็เตรียมจะแพ็คแล้วครับ ก็เลยเอามารีวิวไว้ก่อน เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ ปกติผมจะแพ็คไว้อย่างนี้ ใส่ซองแก้ว ซองซีลไว้ นี่ก็เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ ผิวมีลุ้งจับเลย สภาพสวยๆทุกองค์ครับ กระไหลเงินมีประมาณ 10 กว่าองค์ได้ครับ กระไหลเงินที่ปล่อย แต่ชุดเป็นแถวด้านบนเนี่ย จะเก็บไว้ 7 องค์ กระไหลเงินกระไหลทอง 1 พิมพ์ อย่างละพิมพ์นะครับ 2 ชุดเนี่ย 6 องค์เนี่ย อย่างละพิมพ์ แต่ชุดเนี้ยพิมพ์เนี้ยผมเอาไปประกวด พระก็ค่อนข้างสวยได้ที่2มา ก็ลุมดำสวยมาก อันนั้นเก็บไปแล้ว แต่อันนี้ก็เก็บครับชุด6องค์นี้ก็คือเก็บไว้ กระไหลทองก็หาอยู่นะครับ สำหรับกระไหลทอง หาเช่าแต่ว่ามันมีไม่ถูกใจครับ มีเยอะ แต่ไอ้ที่ถูกใจมันไม่มี สภาพจมูกโดนนิดๆถ้าเป็นกระไหลทองผมก็ว่ามันก็สวย แต่ทีนี้มันไปเจอแต่แบบที่ผมไม่ต้องการนะครับ สำหรับกระไหลทอง อย่างเงี้ยครับจมูกโดนนิดๆเนี่ย ก็สวยก็ยังสวยอยู่ผมก็ยังอันนี้ก็เก็บไว้แต่ถ้ามีสวยกว่านี้ สวยกว่าองค์นี้องค์นี้ผมจะ ปล่อยออก แต่ผมจะเก็บองค์สวยไว้ที่สุดคือตอนนี้คือเก็บไว้ก็สวยที่สุดก็คือองค์นี้ สวยๆก็มีนะครับสำหรับกระไหลทองก็แบ่งลูกค้าไป ลูกค้าบางคนรอเป็นปีเลย บางทีเขาเน้นที่พิมพ์ ผมก็จะเก็บอยู่2พิมพ์ พิมพ์นี้กับพิมพ์นี้ สำหรับกระไหลทององค์นี้ก็ สึกๆหน่อยครับ ที่ผมแบ่งลูกค้าไปบางคนสวยกว่านี้อีกนะครับ สมบัติผัดกันเช่า ผัดกันชม หาอยู่สักน่าอยากจะเก็บอยู่สัก2เหรียญเหมือนกันนะครับกระไหลทองสวยๆสำหรับวันนี้ก็องค์นี้ก็จะแพ็ค เก็บไว้รอลูกค้าครับ ไม่ได้รอลูกค้าลูกหลานนะครับองค์นี้ รอลูกค้า <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ชอบให้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อการทำคลิป ในครั้งต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับสยามเท่าไหร่ ไม่ค่อยจับเข้าครับ มีแต่ออกอย่างเดียว ช่วงนี้ไปหลงพระกุบางอย่างแล้วก็ ไปหลง กระตุด วัดไผ่ชะเลือด ของหลวงพ่อสนองกระตุด กันงู กำลังเพลินๆอยู่ช่วงนี้เพลินๆกระตุดอยู่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีเชือกถักบ้างอะไรบ้าง สวยครับเส้นนี้สวย ก็จะมีทาง เพื่อนใน Facebook หรือสมาชิกทางกลุ่มของศรีมโหสถเนี่ยเขาก็เน้นเม้นมาว่าคอมเมนต์มาว่าเส้นเนี้ย แจกเฉพาะลูกศิษย์อะไรเงี้ย ผมก็ซื้อมาก็ราคาก็ ที่คุยกันได้กับมือขายของศรีมโหสถเขา มันก็หวิดไปหวิดมาครับสำหรับเส้นนี้เป็น9ยอด ถูกใจครับเส้นนี้ ถึงจะมีขี้ใครหน่อยก็ไม่รู้ว่าขี้ใครขี้เจ้าของเก่าขี้ใครเจ้าของเก่าอยู่ผมก็ เก็บไว้ดี9ยอดครับดอกหนักๆเลยนะครับตอนที่ ไปรับวัสดุนี่กล่องนี่ถือนี่มาหนักมือเลย ผิดกันกับเหรียญพระสยามเลยที่ปิดมานี่ สำหรับดอกนี้9ยอดผมก็จะมีอยู่3เส้น ให้หลานไป1เส้นอยู่กับผม2เส้นผมใส่หลอดกระตุดขึ้นบูชาไว้บนหิ้ง1เส้น เส้นนี้ยังไม่เจอยังไม่ได้ซื้อหลอดตะกรุดมาใส่ ก็ใจก็คิดว่าจะใส่เหมือนกันหลอดตะกรุด อีกเส้นหนึ่งก็ให้หลานไปก็มีคนมาถามซื้อ เห็นหลานคุยให้ฟัง หลานก็ไม่ได้ขาย ใช้ดีครับตะกรุดสำนักนี้ ก็มีอยู่ 3-4 อย่างนะครับที่ผมจะไม่ห่างคอก็คือ ตะกรุด ของหลวงพ่อสนองวัดไผ่ชะเลือดกับพระสยาม จะมีพระกุอยู่ สำนักหนึ่ง ที่จะติดคออยู่ตลอด มันเป็นความเชื่อของผมนะครับบางทีแคล้วคลาด ก็มาของพวกนี้แหละ บางครั้งเรา ก็พึ่งพาอาศัยกัน กับพุทธคุณท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ กับสวัสดีครับ